ผมกับพี่ติ๊กเนี่ยจริงเราต้องมีเรื่องเคลียร์กันวันศุกร์กูไปถ่าย The Brother เก้าโมงเช้าแต่พี่ติ๊กเดินมาโอ๊ตพี่ว่าเราต้องเคลียร์กันหน่อยแล้วล่ะ
อ่า
พี่ว่าเราทับไลน์กันอะ
เฮ้ย
เป็นยังไงนี่คือคำพูดของเจ้าป่าพูดกับกูเป็นไง
EFM จันทร์ช็อกโลกสุดตรีม
ติ๊กครับติ๊กอยู่ไหนครับติ๊กอยู่ไหนครับ
เปิดมาแล้วครับ
ติ๊กอยู่ไหน
โอ้ก็ชวนทำงานชวนคุยอยู่ข้างนอกนะ
มาแล้วมาแล้วโอ้ย
มาแล้ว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 
พี่ติ๊กสวัสดีครับ
มาแล้วสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
พี่ติ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับติ๊กครับ
เชิญครับพี่ติ๊กครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญครับพี่
เฮ้ยเดินป่าเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมน่าจะลืมอะไรบางอย่างครับ
ลืมอะไรพี่ลืมอะไรพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปไม่รักกัน
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้คนตลกบอกเลยนี่คนนี้คือเจ้าของวลีเด็ดนะเป็นเมียเราต้องอดทน
ใช่
จนวันหนึ่งผมได้เจอแยมเมียอาร์ต ผมเลยรู้ว่าจริงๆแล้ววลีเนี้ยไม่ควรอยู่กับพี่ ควรอยู่กับเมียควรอยู่กับอาร์ตเพราะว่าเป็นเมียอาร์ตต้องอดทน
โอ้
ไหนจะไปตีกอล์ฟไหนจะไปนัวแคดดี้
เดี๋ยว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 
ไหนจะไปตีสนุกตีสนุกก็ไปนัวมัฟฟี่
โอ้ โอ้
คือโอท็อปเนี่ยหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์อาร์ตเนี่ยหนึ่งตำบลหนึ่งเมียพี่
โอ้ข้าผู้น้อยขอนับถือท่านผู้อาวุโส
โอ้ครับครับพี่ติ๊กไม่ไม่ถึงขนาดนั้นพี่ติ๊กครับ
ท่านมีวิชาจอมยุทธยังไงทำทำได้เช่นนี้เนี่ย
โอ้ทำตัวกักขะไว้ครับพี่ แต่เปิดมากูก็เละเลย
ผมกับพี่ติ๊กเนี่ยจริงเราต้องมีเรื่องเคลียร์กัน
ทำไมอ่ะ
หลังจากวันที่น้องก้อยปอมน้องปักเป้าโทรมา
อ่าอ่า
มันก็มีข่าวคราวต่างๆวันศุกร์กูไปถ่าย The Brother เก้าโมงเช้าคนแรกที่เดินมาทักกูปกติไม่เคยทักกูตอนเช้าเลยพี่ติ๊กโอ๊ตพี่ว่าเราต้องเคลียร์กันหน่อยแล้วล่ะ
อ่า
พี่ว่าเราทับไลน์กันอะ
เฮ้ย
เป็นยังไงนี่คือคำพูดของเจ้าป่าพูดกับกูเป็นไงบอกทับบอกทับไลน์อะไรพี่น้องก้อยอ่ะพี่รู้สึกว่า
โอ้โห
น้องเขาน่ารัก ของจริงโชคดีที่พี่ติ๊กนี่มีครอบครัวแล้วเขาเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้ชายไทยแฮชแท็กมาแล้วพี่
ว่า
ครับผม
เจ้าป่าทับลายครับ
เอางี้พี่โอ๊ตเดี๋ยวผมโทรไปเคลียร์ให้
เฮ้ย
เขาเบอร์อะไรนะ
ไม่เป็นไรครับพี่อ๋อมาหลอกขอเบอร์น้องเขาโชคดีนะมีแต่ไลน์
อ๋อ อันนี้มัน high contrast มากเลยเนี่ย
โอ้โหหนักมากครับ
ผมเห็นข้างๆเนี่ยครับโอ้พี่อ้อมสุนิสากับพี่เอกกี้
กำลังโม่เรื่องชีวิตโม่เรื่องความรักตรงนี้นักโทษชั้นดีล้วนๆพี่ติ๊กมาทำอะไรที่นี่ครับ save พี่ติ๊กครับ
ครับผม
และเดี๋ยวช่วงหน้านะเดี๋ยวน้องก็มาด้วย
เดี๋ยวน้องมาด้วย
อ้าว
นี่น้องมาด้วยวันนี้
จะเจอของจริงวันนี้ผมพามาสามคนเขามีตำแหน่งอัลฟาและเบต้า
นี่ แต่อันนี้เอาป้า
ส่วนนี้เอาบนฟ้า
ใช่ครับแล้วมันก็จะไออาร์ต มึงเกรงใจพี่ติ๊กหน่อยเจ้าป่า
แหมเอาฟ้าผมก็เกรงใจเขาเหรอ
เอาป้าเคยเห็น กูเคยเห็น
ไม่มี
มึงมึงให้กูพูดไหมที่ไหน
ไม่ต้องไปไร
มึงให้กูพูดไหม
ไม่ไรครับติ๊กครับ
ผมอยากรู้ยังไงนะ
ไม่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 มีอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนพี่ผมอ่ะเดี๋ยวผมไล่ฟัง
เริ่มต้นด้วยสายแรกสวัสดีครับคุณเกลครับ
เกล
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เกลเสียงเสียอาการมากเลยลูกเกล
อ๋อต้องฟัง เกลครับเกลเอ่อได้ยินครับเอ่อเอ่อพี่ได้ยินเกลค่ะ
ได้ยินไหมคะ ได้ยินค่ะ
เกลชอบติดตามผลงานพี่ติ๊กไหมคะ
สองสี่เก้าเก้าตะพานของ
นี่
นี
นี่นี่
่
อยากเป็นเมียแดงต้องอดทน
นี่
เน่อ๋ออยากเป็นเมียแดงเหรอคะ
เมียแดงชื่อตุ๊กใช่ไหม
คะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่เปล่า
ชื่ออะไรนะ
ใช่พี่
ชื่อวรภาครับ
อ๋อ
วรภา
ชื่ออะไรคะ
อ๋อใช่พลภาชื่อแม่กูกูกูก็เลยคิดว่าเป็นตุ๊ก แม่กูชื่อตุ๊กกูลืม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 
โอ้โหสวัสดีครับ อ้าวโอ้โห อะไรของมึงวะเนี่ย
ลืมลืมลืม
มีอะไรจะพูดกับพี่ติ๊กไหมคะหนูดูเสียอาการกับพี่ติ๊กมากนะ
หนูชอบ เอ็ม วี ใจละลายพี่มากค่ะคือแบบ
โอ้โห เอ็ม วี เจเนอเรลของซาซ่า
ฉะนั้นข้อแรกก็กูไม่ต้องถามแล้วมั้งเล่นกับใคร
เล่นกับพี่ติ๊กแน่นอนนะ
ครับผม
อ่ะโอเคของรางวัลก่อนมา
ใช่ค่ะ
ของรางวัลข้อแรกครับ พี่ติ๊กครับ
ครับผม
รบกวนเลือกของในลังนั่นหน่อยฮะ
เฮ้ยโอ้โห
อะไรก็ได้เลย
อันนี้เขาเรียกเป้สนามนะฮะ
นี่น้องน้องน้องเกลเห็นไหมคะนี่
เอางี้มันใหญ่มากเลยนะพี่ว่าเดี๋ยวพี่ใส่พี่ติ๊กกลับบ้านไปให้ไหม
จะดีนะคะ
อ่า
นี่น้องเกลใส่ติ๊กได้อีกแล้วก็ใส่ได้อีกสองคนเลยนะฮะทั้งนะฮะ
โอ้โหตอนพี่พูดว่าเกลใส่ติ๊กได้อีกผมใจไม่ค่อยดีเลยพี่
โอ้น่าจะ
ว่าเกลใส่ติ๊กได้อีกนะครับ โอ้โหเป็นกูเป็นกูเป็นเกลได้ค่ะหนูใส่หมดแม็กเลยค่ะ คำถามอยู่นี่พี่คำถามอันไหนก็ได้พี่
ครับผม อ๋อโอเค
ปึ๊บปึ๊บอันอันอันนี้ก็ฮาดีพี่อันนี้ฮาดีพี่
เออไม่เอาผมจะเอาคำถามแรกเลย
กูเกลียดพี่ติ๊กละ
โอเคน้องน้องเกลคะป่าอะไรเขินก้อย
ลองดูสิบวิค่ะไป
ป่าอะไรครับเขินก้อยมีอยู่คนเดียว
เออในรายการอ่ะ
อ๋อปลาปลาโมดค่ะ
อ่า
ป่าอะไรนะป่าป่าอะไรนะลูก
ปราโมดป่าป่าโมดป่าโมด
ครับผม
ป่าโมด
เป็นคนที่ไหนนะลูกเป็นคนที่ไหนเหนื่อยเหมือนกันนะป่ามดเอ้า
เอ้า
ไอ้แก้ววางหูใส่กูเลย
เกลเอ้ยตังหมดอ่ะเนี่ย
คำตอบคือป่าโมดป่าทา
<laughs>
รู้ไหมว่าว่าผมเนี่ยอ่านนามสกุลพี่โอ๊ตผิดมาตลอดเลย
พี่อ่านว่าอะไรฮะ
เมื่อก่อนพี่โอ๊ตปราโมทฟ้าประทาน
คนเนี้ยคนตลก
สายต่อไปเลยหนิงเจียเหรอคะ
มันแปลว่าอะไรคะหนิงเจียเนี่ย
แปลว่ารวดเร็วค่ะ
อ๋อเห
รวด
โอ
รอ
เร็ว
้
อาร์ตโคตรหนิงเจีย
อาร์ตรวดเร็ว
อาร์ตรวดเร็วมาก
หมายถึงทำงาน
อาร์ตรวดเร็วมากเวลาผมเล่นหนังนะเซ็นเซอร์เอาเซ็นเซอร์เอาวิทย์รายการวิทยุเขาไม่มีเซ็นเซอร์กันเลยใช่ไหม
เขามีแล้วพี่
จริงๆเขามีฮะ
อ๋อเหรอ
เขามีแล้วพี่เขามีพี่เขามี
จริงๆเขามีฮะ ครับอันนี้อีกอีกกล้องหนึ่งนี่คือพี่ตั้นน้องพี่ติ๊ก
อ๋อตั้นน้องใช่ครับ
นี่
อันนี้คือถ่ายอะไรครับพี่ติ๊ก
อันนี้คือเราเป็นรายการเจ้าป่าเข้าเมือง
นี่
เจ้าป่าเข้าเมือง
เจ้าป่าเข้าเมือง
คือถ้าวนไปอีกสักรอบหนึ่งก็คือทีวีสามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยสิบองศา แม่งแบบ อะไรวะพี่หนิงเจเล่นกับใครดีคะพี่โอ๊ตพี่ติ๊ก
เล่นกับพี่ติ๊กค่ะ
อ่า
อ่
โอ้โห
กูก็ไม่น่าถาม
า
ไม่ทันจบเลยนะฮะโอเคขอรางวัลครับ
โอเค
ครับผมครับผมเจียแล้วลูกครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหนี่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 
นี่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 
เจอแล้วดู
ค่ะ
นี่ครับพี่มอบถุงให้ครับ ถุงนอนถุงนอนครับถุงนอน
หมิงผัดข่อยครับ
ผมจะบอกว่าตอนเด็กๆผมชอบเรื่องคำผวนมาก
ครับผม
แล้วเมื่อก่อนผมเป็นราชาคำผวนมากทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเก็ตหมดเลยแต่ผมพูดไม่ได้
เอาเป็นว่าถ้าผมอ่านแล้วพี่โอเคผมก็ดีใจแล้วพี่ครับผม
โอเคครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้นะครับถุงนอนนะครับอ่าเล่น
ครับผม
ครับผม
เกมอะไรพร้อมครับ
ไป
สัตว์อะไร
โห
ไม่มั่นใจอะไรสักอย่างอื้
โอ ยไม่ยากไม่ยากอันนี้ไม่ยาก
ม
มันต้องมีคำว่าอะไรมันไม่มั่นใจอ่ะ
ไอตัวนี้มันเป็นสี่ขาไหมใช่ไหม
คล้ายๆกวาง สัตว์ในน้ำก็ได้ ได้ไหม
นางอายค่ะ
ไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้มันเหมือนมันเหมือนกวาง
เออ
เฮ้ย
หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเป็นหอยก็ได้อะคำตอบนี้น่าสนใจเหมือนกัน
ว่า
เฮียอะไรวะ
หอยเป่าฮื้อ
เฮ้ย
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
หอยอะไรนะ
หอยเป่าฮื้อ
อ่าถือว่าให้
โอเค
ถือว่าให้นะครับผมและคำตอบจริงคืออะไรพี่
ละมั้ง
ละมังอ่า ละมัง
เออ
ละมังว่างจริงๆเหรอ
คือสัตว์ชนิดนี้เนี่ยครับเขามักจะเรียกคู่กัน
อ่า
ละองละมั่งไม่ใช่
ละองคืออะไรพี่
ละองละมั่งคือเหมือนกับเขาจะแยกแบบเพศผู้เพศเมียอะไรอย่างเงี้ยครับอ่า
อ๋อ
แล้วเคยเจอในป่าไหมฮะละมั้งนะฮะ
เคยเจอครับเคยเจอ
แล้วสรุปพี่เคยเจอไหมพี่
เคยเจอไหม
ก็เคยเจอละมั้ง
สรุปเรื่องแล้วพี่เจอไหมพี่
ก็เคยเจอละมั้ง
โอ้ยบ้าพี่ตอบอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะได้นะพี่ คนเนี้ยคนตลก
อยากคุยเลยพี่ติ๊กไหม
เออเอออยากอยากอะไรไหม
อยากให้พี่ติ๊กบอกฝันดีค่ะ
โอ้โหฝันดี
โอเค
ฝันดีครับเนี่ยมาอยู่นี่ครับพี่
โอเคเอออยากให้น้องหลับฝันดีเหมือนกันนะคะจากพี่เองนะคะเจษฎาภรณ์ผลดีค่ะ
โอ้โห
โอ้ โอเคเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้าง
ดีไหมดีไหม
เป็นไงบ้างดีไหม
ดีค่ะ
โอ้โหเสียงสั่นเลยเสียงสั่นเลย
โอ้โห โอ้ย เสียงแบบดีค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะหนิงเจีย
ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม
EFM จันทร์ช็อกโลกสุดตรีม